สวัสดีครับผมโก้มองบอลก่อนอื่นต้องบอกว่าสมาชิกใหม่ฝากแรก หนึ่งร้อย บาทเท่านั้นลุ้นรับ ไอโฟน สิบหก กับทางยูฟ่าเราครับสำหรับใครที่อยากเข้ากลุ่มด้วยกันก็สามารถแอดไลน์ทางด้านซ้ายมือผมได้เลยครับหรือถ้าใครที่อยากย้ายบ้านหรือกำลังมองหาบ้านหลังใหม่มาอยู่ด้วยกันครับผมยินดีต้อนรับวันนี้ก็มีศึกที่เด็ดเอามาฝากหนึ่งคู่เช่นเคยครับสต็อกโฮล์มเปิดบ้านต้อนรับซุนสวรรค์เวลาตีหนึ่งการวิเคราะห์บอลทั้งสองทีมนี้การแข่งขันเป็นเกมเพลย์ออฟที่มีความสำคัญโดยเจ้าบ้านดูมีความมั่นใจจากฟอร์มการเล่นที่ยอดเยี่ยมในช่วงที่ผ่านมาส่วนทางทีมเยือนมีฟอร์มที่พัฒนาขึ้นแต่ยังคงมีจุดอ่อนเล็กน้อยในเกมเยือนส่วนทางผู้เล่นของเจ้าบ้านไม่มีปัญหาผู้เล่นบาดเจ็บหรือติดโทษแบนส่วนทางทีมเยือนมาแบบเต็มกำลังตัวรุกนำโดยโยฮานที่เป็นความหวังในแนวรุกทางเจ้าบ้านเล่นในบ้านได้แข็งแกร่งและฟอร์มกำลังดุดันร้อนแรงน่าจะสร้างความได้เปรียบจากพลังงานเกมรุกส่วนทางทีมเยือนแม้มีประสบการณ์มากกว่าแต่เกมเยือนยังไม่น่าไว้ใจอาจต้องพยายามตั้งรับและรอจังหวะสวนกลับเกมนี้ขอมองไปทางเจ้าบ้านครับที่จะเก็บชัยชนะครั้งนี้ไปได้ฟันธงทางเจ้าบ้าน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับถ้าใครคิดเห็นตรงกันตามกันไปได้ครับส่วนถ้าใครไม่ชอบข้ามฝั่งได้เลยครับไปครับ